พี่น้องสุขุสุขคนพี่น้องเด้อ มากินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้อง ปิ้งปลาทู แล้วก็ไก่พี่น้อง
ปิ้งไก่
มาแซ่บๆนำกันเด้อ สบายดีพี่น้องสุขสุขคนพี่น้องเด้อ มากินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้อง ปิ้งปลาทูแล้วก็ปิ้งจีไก่พี่น้อง
โอ้ยมันก็รีบจะได้กินหมากเนาะ เก็บผักหลายผักเลย ได้กินหมากสลีแล้วพี่น้องเอ้ย ผักหลายผักเลย สบายดีพี่น้องแม่มื้อเช้า เอฟ ซี ที่ฮักแพงทางลาวทางไทยทางต่างประเทศกินข้าวนำหลานเด้อ ปิ้งไก่เมื่อวานนี่แหละจงไว้ขาหนึ่งให้เพิ่นแล้วก็ปิ้งปลาทู ยังบ่ยากเฮ็ดกับข้าวยามมื้อเช้าอุ่นเอากินพี่น้อง มาเด้อมาเด้อกินนำหลานขิงเด้อ ลูกๆหลานๆเพื่อนทางเมืองนอก แล้วก็เพื่อนทางเมืองไทย <laughs> แล้วก็ น้องๆหมดทุกคนเนาะเล็กแม็กกี้ซาลี่ คิมขามร้านเด้อเออเป้า ข้าวน้ำร้านเด้อ นุช ข้าวน้ำร้านเด้อลูกเด้อ ฮักแพงเมิดทุกคนทุกแรงเชียร์แรงใจขอมขอบใจหลายๆนี่แต่ผู้ให้กำลังใจแม่หมอนโอ้ยขอบใจบุญคุณยกเสเก่าเท่าเสือหัวเนาะ แม่อยากได้ยินคำนี้เด้ที่ผ่านมาเนี่ยแม่บ่เคยได้ยินคนที่บอกฮักแม่
ลืมเอาแจ่วมา
มาเฮ็ด YouTube นี่ มีลูกมีหลานบอกฮักแม่ ขอลูกเป็นลูกคนหนึ่งของแม่เด้อโอ้ยแม่ภูมิใจลูกเอ้ยได้ยินคำนี้แม่ดีใจอีหลี ขอบมกขอบใจเด้อ ที่บ่ปฏิเสธแม่ ที่บ่ ยอมรับแม่คนนี้อยากได้แม่คนนี้เป็นแม่เนี่ย แม่ขอบใจหลายๆได้ยินคำเว้าก็สะอื้นแหละเนาะทางนี้นะขอบใจหลายๆเด้อลูกเด้อ ที่ว่ามาฮักมาแพงกับแม่ขอบใจหลายๆ ที่ผ่านมาแม่บ่เคยได้ยินคนบอกฮักแม่แต่ก่อนบ่ได้เฮ็ด YouTube บ่เคยได้ยิน ก็มาเฮ็ด YouTube ก็ได้ได้ลูกได้หลานบอกฮักแม่เนาะ คนที่บ่มีแม่ก็อยากได้แม่ ขอบมกขอบใจหลายๆลูกเอ้ยบุญค้ำบุญสู้ยกใส่เก้าเท่าใส่หัว ให้เจ้าสร้างลูกปุ๊บขึ้นเด้อทุกสิ่งทุกอย่าง ให้อยู่ดีมีแฮงหมดทุกคนนั่นล่ะแม่หมอนให้พรเนาะ แม่หมอนก็บ่มีหยังที่จะตอบแทน แม่หมอนเฮ็ด YouTube ถึงจุดนี้ก็ญ้อน เอฟ ซี ญ้อนพี่ญ้อนน้องที่ให้กำลังใจ ติดตามส่องมาตลอด ได้ให้แต่คำอวยพรให้อยู่ดีมีแฮง ทุกสิ่งทุกอย่างให้ประสบแต่ความสำเร็จเด้อหมดทุกผู้ทุกคน ทุกแรงเชียร์แรงใจ สลีเอ้ยไปเที่ยวให้สนุกเด้อล่ะเด้อ สนุกกายสนุกใจ ไปมาทางใดก็ตลอดปลอดภัยเด้อล่ะเด้อบุญค้ำบุญสู้ จะเก้าเท่าเสือหัว คิดฮอดเด้อฮักตลอด อธิษฐานให้น้องประสบแต่ความดีๆทุกมื้อเด้อล่ะเด้อ หมดทุกคนนั่นล่ะแม่หมอนก็อธิษฐานให้หมดทุกคนนั่นแหละ เอฟ ซี แต่ละคนน่ะนะแต่ละมื้อน่ะ ก่อนแม่หมอนสินอนน่ะแม่หมอนสิอธิษฐาน ทุกมื้อ ให้พี่ให้น้อง เอฟ ซี ทั้งลาวทั้งไทย ทั้งต่างประเทศเฮ็ดหยังก็ให้สำเร็จ ให้พรหมดทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ถึงสิบ่ได้คอมเมนต์ถึงสิบ่ได้โทรหากันก็ แม่หมอนอยู่ทางนี้ก็มีใจช่วย ให้พรให้กำลังใจทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ ฮักกันแพงกัน สิเอาหยังบ่ จะกินหยัง เอาหยังเดี๋ยวเออกินข้าวหน่อยลูก เป็นฮอดเมิดน้องนงแต่ละคนเป็นห่วงเป็นใยขอบมกขอบใจ จักสิ หายเลยเนาะพี่น้อง คนเฮาเนี่ยความดี ความดีใจนี่หาสิ่งเปรียบบ่ได้ คำดีๆได้ยินคำดีๆได้ยินคำเว้าอันม่วนๆเนี่ยโอ้ยแม่หมอนน่ะปลื้มใจเลยล่ะ เห็นนั่นลูกหลานคอมเมนต์มา หนูฮักแม่เด้อ โอ้คนหนึ่งที่ฮักแม่ที่ดูแลแม่ ขอหนูเป็นลูกแม่อีกคนเด้อโอ้ยน้ำตาไหลเลย <laughs> เห็นลูกหลานคอมเมนต์มาน่ะ ดีใจเนาะหาสิ่งเปรียบบ่ได้ ฮักเบิดทุกคนนั่นแหละ คนเฮาก็ฮักแต่คนดีเนาะ คนบ่ดีก็จักสิฮักไปหยังคนที่เพิ่นเว้าให้เฮาก็สิฮักเฮ็ดหยังเนาะ เฮาก็ฮักคนที่ให้กำลังใจเฮานั่นแหละ
นั่งเลย <laughs>
มันพอใจเลย เกิดเซิกกันทุกมื้อเนาะพ่อกับลูกนะ
จะได้อัด <laughs> พลัง
อัดมันนั่นกับแม่เก่าคือเก่า โอ้ยพอใจ ปากเปียกเนาะตื่นมากับปากเปียกนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่ว่าไผ เด็กน้อย
เรื่องข่าวยังโดดนมแม่อยู่
เออ แล้วก็ดูแลมันแม่ก็ให้ลูกโดดมันก็แพงลูกเนาะ คนก็คือกันเนาะ สองสามปียังกินนมแม่อยู่ก็บ่มี แพงลูกให้ลูกดูด ความหักความแพงใหญ่จำได้ก็ให้กิน นมนะแห้น บ่มีน้ำก็แห้นได้ดูดซื่อๆก็มีแห้ง แล่นก็แล่นทางข้าง ไปทางข้าง ยังลูกบ่จับก็สิมีซะบาดนี้พอแล้วซั่นนะ ตัวเที่ยวนะพอแล้ว หนาวพี่น้องเอ้ยอากาศเย็นเย็นเมื่อคืนนี่ลมแห้งแห้งอยู่ลาวนะ อากาศเย็นนี่ก็ครึ้มเดี๋ยวนี้ครึ้มคือฝนสิตกนี่ ฝนสิตกบ่จักแหละ
บอกครึ้มลมซื่อๆว่านมันครึ้มลมบ่ได้ตกซัก
ลมแล้วเมื่อวานนี่ลมแฮง
คนสิปลิว
ขี่รถไปก็ ตึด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 ลมลมตี คอยไป ขี่รถก็ได้ จักสิลมหยังเนาะพี่น้อง บ่มีแนวลม <laughs> จักแม่มอนสิเว้าพื้นหยัง บ่มีพื้นสิเว้าสู่ฟัง คิดหาพื้นมาถ้วยคิดหานิทานมาเล่าสู่พี่น้องฟังอยู่ได้สิเล่า สิเล่าอยู่หลายมื้อก่อน <laughs> ผู้เฒ่าเฮาเนาะ เว้านิทาน ถ้วยปัญหากันเนาะพี่น้อง <laughs> มีหยัง เท่านั้นแหละตะกี้ คนตะกี้มักแนวนั้นแหละ ค่ำมาแล้วดังกองไฟขึ้น มาจุ่มกันแหล้วนั่งในกองไฟ ถ้วยปัญหากันเล่านิทานสู่กันฟังหัวเจ้าหัวเจินเลยตะกี้พ่อแม่เฮาเนาะ คุมื้อบ่มีแล้วแนวนั้น <laughs> มีแต่เขากับเพิ่นน้ำไฟแสงสีเด้อคุมื้อนี่
อิ่มแล้ว อิ่มแล้วเนาะกินบ่
ไปเบิ่งดูหะ เบิ่งแม่สิปั้น ข้าว กินพอบ่ให้เจ็บกระเพาะแต่บ่อยากข้าวตอนเช้าดอก
ลาซะ
เนาะลาแล้ววะ
อ่ะ
เอาคลิปนี้ก็แม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับสไครต์ให้ช่องน้องน้ำเคียงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สาวเหนือกินแซ่บสาวอีแม่เด้อพี่น้องเด้อ บาย